สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือชิ้นส่วนนะคะศิลาจารึกนะคะอักษรขอมโบราณภาษาสันสกฤตราวพุทธศตวรรษที่ 16 พบระหว่างการขุดแต่งบูรณะปราสาทภูมิโปนนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ในพุทธศักราช 2531 นะคะ จะเป็นลักษณะภาษาปุรวะนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะที่บอกถึงที่มานะคะ ความหมายความสำคัญต่างๆ แต่ก็ไม่ทราบว่าชิ้นส่วนได้กระจัดกระจายหายไปไหนบ้างแล้วนะคะ เป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็จะบอกถึงที่มานะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะจะมี ราวพุทธศตวรรษที่ 12 นะคะ เป็นจารึกนะ อันนี้เก่าแก่มากนะคะชิ้นนี้